เจอแล้วครับ อันนี้รูปูหรือรูกบครับ ต้องมาเสี่ยงกันดูอีกที มันเป็นปูครับผม จากเดินหารูตั้งนานครับ เจออีกแล้ว เราเจอกบแล้วครับตัวแรกครับ ยังขุดตามไปอีกครับ รูนี้สำคัญมากนะครับ นี่ครับตัวแรกครับ โอ้โห ของจริงครับ ตัวใหญ่ซะด้วย อันนี้เขาเรียกกบครับ นานๆจะเจอสักตัวก็คุ้มแล้ว เข้าไปอยู่ในถุงเจลโมบายเรียบร้อยครับกบแล้ว นี่ครับมาดูคู่หูกบตัวเมื่อกี้ มันคือปูนะครับ